และก็ท่านอาจารย์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังนะครับ อาจารย์พระมหา
ความห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์เช่นเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้นะครับ วันนี้ชาวไทยทั้งประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาว
เรียนปัญญาวิทย์นะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสำนักงานโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายว
าเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะมังสระนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติ
ตัสสังโฆ ยติตังจัต ริโกเรตโยกานินาตาโกเรตาโก โตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
การประกอบพิธีธรรมจังหวัดตรังองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งนะครับโรงเรียน
มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งวันนี้ประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับก็ร่วมประกอบพิธีทุกจังหวัดนะครับ ในส่วนของจังหวัดตรังก็จะมีทั้ง นำโดยท่านผู้ว่า และลำดับต่อไปนะครับ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตรังครับ
เนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง ปณิทิใจ ตามังคลมุตตมะปามุ จันจะเจปัญจวินโยจะทุเตกิ
ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย รวมทั้งประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่า ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลอิทธิอำนาจเป็นต้นว่า พระสยามเทวาธิราช พระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง และพระการผู้เรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ เทพเจ้าอันสิงสถิต ทุกประเทศที่ได้มาประชุมพร้อมกัน ในมณฑลเขตสถานที่นี้ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทของเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า เป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท แห่งศาสนา และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะก่อนจะถึงเวลานะคะที่จะเริ่มกิจสถานศึกษาและองค์กรต่างๆได้ถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพุ่มทองครั้งละสองหน่วยงานทุกท่านร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาสองจบนะคะ
ครับนั่นคือกำหนดการที่
ชนบทจังหวัดตรังค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญสำนักงานประมงจังหวัดตรังและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังครับ กราบเรียนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรังครับ
และเรียนเชิญผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตรังค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยปวงประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และที่อยู่ในจังหวัดตรัง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นวโรกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้าพรรษา ได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวรากาย กำลังพระปัญญา และกำลังพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติตลอดด้วยพระปรีชาสามารถ พระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ ส่งผลให้บ้านเมืองพร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และความพร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายถวายพระพรชัยมงคล
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งทั้งหลาย
อีกทั้ง พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดตรังขอพระองค์ทรงทรงพระเจริญ
ไปเอา ไปเอาไปเอา ไปเอาเลย